Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ น้องคนนี้ใช้คอมในการค้นหาเรื่องที่ตนชอบ เขามีความรู้เรื่องสัตว์น้ำทุกชนิด และมีอาชีพที่เขาใฝ่ฝัน
ค้นหาการตกปลาวิธีการทำเบ็ดแล้วก็วิธีการเลี้ยงปลาครับ มันต่างกันว่าสีครับเพราะปลาหมึกบูลิงนี่จะ มีวงสีน้ำเงินครับแต่ว่าถ้าเป็นปลาหมึกธรรมดาจะไม่มีวงสีน้ำเงินครับ
น้องคนนี้เล่านิทานเก่ง วันว่างๆจะฝึกอ่านออกเสียงเป็นประจำ
อาดาราชอบกินมาม่า
ส่วนน้องคนนี้ก็มีความฝันว่าสักวันจะได้เป็นนักพากย์มืออาชีพ
มีหนูตัวหนึ่งมันมีนิสัยรักสนุก
อยากเป็นหมอค่ะ อยากเป็นหมอค่ะ
นักฟุตบอลอาชีพครับ
ความฝันของเด็กๆจะไม่เกิด ความเชี่ยวชาญของเขาจะไม่ฉายแวว ถ้าไม่มีใครให้โอกาส
ปกติเราอ่านหนังสือครับ จะรู้ไม่เท่าถึงครับ แต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก มันจะเข้าถึงมากกว่าครับจำเป็นมากครับเพราะว่า เด็กต่างจังหวัด ที่ห่างไกลแบบ จาก ในเวียงอะครับ มันไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เหมือนเด็กในเมืองอะครับ มันไม่ค่อยจะมี ทักษะเหมือนเด็ก ในเมืองอะครับ เพราะว่าเด็กต่างจังหวัดเนี่ย มัน ไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้แล้วก็ ไม่ค่อยจะ เงินซื้อนะครับไม่มีเงินซื้อ
การระดมทุนของเราถ้าเราจำไม่ผิดนะคะประมาณ 5-6 เดือนนะ ค่ะไม่เยอะค่ะตอนนั้นมีทาง มูลนิธิได้มาสัมภาษณ์ ท่านผอ.แล้วก็เจ้าของโครงการหลังจากนั้นก็สัมภาษณ์นักเรียนซึ่งเราพาน้องพบสัมภาษณ์แล้วก็ทางทรูก็มาถ่ายทำเรื่องราวชีวิตของน้องพบค่ะก็ได้พอเรื่องราวชีวิตของน้องพบของโรงเรียนได้ ออกอากาศก็มีผู้ระดมทุนเข้ามา
จุดเริ่มต้นจากการระดมทุนในโครงการคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ที่เล่าเรื่องราวตัวแทนของนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล บ่งบอกถึงความไม่เท่าเทียมด้านการศึกษา โดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำด้านดิจิทัล แน่นอนว่าเรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่ที่โอกาสที่ได้มา แต่อยู่ที่การนำโอกาสไปต่อยอดและขยายผลจนเกิดเป็นเรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ ใน Do Good Together ตอนโน้ตบุ๊กสานฝันปลูกความยั่งยืน
ที่จริงเนี่ยทางโครงการทางมูลนิธินะคะก็ได้มี ประชาสัมพันธ์ว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทางโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารจากตรงนี้ก็ได้สนใจนะคะที่มองเห็นว่าโอกาสตรงนี้ค่ะเพื่อจะเอานำมา ใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้นะคะแล้วก็ เริ่มมีการปรึกษาหารือนะคะแล้วก็ ยื่นสมัครโครงการนี้ไปนะคะแล้วก็ได้ระดมทุน
ก็คือโน้ตบุ๊กของเราได้มาเมื่อปีการศึกษา 2565 ได้มาจากการระดมทุนของโครงการโน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษา ซึ่งโรงเรียนของเราใช้ชื่อว่าโครงการว่าปันฝันปันสุขปันโน้ตบุ๊กเพื่อน้อง การระดมทุนของเราถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ 5-6 เดือนนะ ค่ะไม่เยอะค่ะ ตอนนั้นมีทาง มูลนิธิได้มาสัมภาษณ์ ท่านผอ.แล้วก็เจ้าของโครงการหลังจากนั้นก็สัมภาษณ์นักเรียน ซึ่งเราพาน้องพบสัมภาษณ์แล้วก็ทางทรูก็มาถ่ายทำเรื่องราวชีวิตของน้องพบค่ะ ก็ได้พอเรื่องราวชีวิตของน้องพบของโรงเรียนได้ ออกอากาศ ก็มีผู้ระดมทุนเข้ามา มันเงินเยอะนะที่เขียนไปนะคะ เพราะว่าเขียนไปเกือบ 500,000
ตอนนั้นก็กินข้าวครับ แบบ ตั้งวงกันเยอะผมก็บอกไปเลยครับว่า ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ ให้กับโรงเรียนอะไรเงี้ยครับเรื่องอยาก แบบโน้ตบุ๊กนี่แหละครับก็เปิดให้พวกท่านดู ครับ พวกท่านก็ดูแม่ผมร้องไห้ ก็ประมาณว่าได้โน้ตบุ๊กแล้วครับ29เครื่องคุณครูครับตอนนั้นก็เงินแบบ เงินมัน ได้จำนวนมากแล้วครับก็พร้อมที่จะซื้อแล้วใช่ครับ
เริ่มแรกเนี่ยก็คือพอจัดซื้อเสร็จนะคะก็เขาก็มาส่งที่โรงเรียนพอมีการแกะการอะไรเขาก็จะมาดูละคุณครูคะใช่โน้ตบุ๊กของเราไหมเขาก็จะบอกของเราเลยเขาใช้ของพวกเราไหมคะคุณครูพวกเราจะได้ใช้ไหมแล้วก็พี่ป.6 จะเป็นชั้นแรกที่ได้ใช้เพราะว่าคุณครูเขามีความพร้อมนะคะเป็นครูประจำชั้นเขาก็เอามาใช้ที่ห้องแรกเขาก็ตื่นเต้นค่ะไม่กล้าหยิบจับคลิกนู่นคลิกนี่เขาที่จริงเขาก็บอกว่าเหมือนห้องคอมนะคะคุณครูอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนห้องคอมเลยแต่ว่าเนี่ยหนูเอามาใช้ที่ห้องเรียนอ่ะหนูไม่ต้องเดินไปที่ห้องคอมเพราะมันไกลพอเกิดจะเดินไปเสร็จเนี่ยคุณครูเสียเวลาตั้ง15 นาทีเนี่ยคุณครูพอตรงนี้น่ะหนูได้เรียนรู้ไวเปิดปุ๊บคลิกปุ๊บเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหนูเรียนรู้ได้เลย แล้วพอคุณครูเอามาใช้อย่างเช่นของคณิตศาสตร์ พอมีเกมให้เขา คิดเลขเร็ว เขาก็สนุกเพราะว่าอย่างของคณิตศาสตร์เขาจะอธิบายบนกระดานนะคะใช้ชอล์ก ทีนี้เขาก็มาใช้ในห้องเขามาใช้ในคอมพิวเตอร์เขาก็สนุก เขาแบบว่าเขาชอบคณิตขึ้นมาทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆตื่นเต้นเพราะว่าเขาไม่เคยใช้เลยโน้ตบุ๊กเขาจะใช้แค่ห้องคอมอย่างเดียวแล้วก็ห้องคอมก็มีไม่เพียงพอสำหรับการเรียนรู้ของเด็กนะคะเด็กก็ตื่นเต้นพอได้จับของจริงแล้วว้าวทันทีเลยเขามีแววตาของความสุขของเขาว่าพอเขาได้จับได้ใช้จริงๆเนี่ยพอคุณครูได้จริงๆหรอเครื่องกี่หมื่นอะไรเงี้ยเขาก็ตกใจอะค่ะ
ให้นักเรียนนะลูกนะสืบค้น สำนวนสุภาษิตแล้วก็บอกความหมายโดยแยกเป็นสำนวน1สำนวนสุภาษิตมา1แล้วก็ คำพังเพยมา1นะคะ งูกับไก่ อะไรนะลูก ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ นุ่นเอาอะไรลูก กระต่ายตื่นตูม งูเอาอะไรลูก สุกเอาเผากิน
ก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งฝึกทักษะค่ะ ว่าเรียนในโน้ตบุ๊กมันสนุกค่ะ
เพิ่มประสบการณ์ค่ะแบบว่าแบบบางคนที่ไม่เก่งโน้ตบุ๊กแบบทำอะไรไม่ได้แบบจากที่ไม่เคยสนใจการเรียนก็หันมาสนใจเพราะว่าเรียนโน้ตบุ๊กค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันแตกต่างกันจากสมัยก่อนที่แม่เรียนเนาะแม่ไม่มีคอมพิวเตอร์อยู่จอเดียวเอง แต่ทุกวันนี้คือมันพัฒนา มันทำให้เด็กอยากไปโรงเรียนมีสื่อการเรียนรู้ที่ดีคุณครูก็สนใจด้วยนะคุณครูเขาก็สอนแบบไหนทำแบบไหนอย่างเงี้ย แม่ก็ดีใจนะที่มันพัฒนาไปถึงตอนนี้ได้โรงเรียนบ้านเรานะคะ ดีมาก
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
เทคโนโลยีทำให้เราได้เจอแบบสิ่งอะไรใหม่ๆใหม่ๆค่ะ สืบค้นหาแบบว่าพจนานุกรมแปลภาษาค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมี บอร์ด micro:bit นะครับบอร์ด micro:bit นี่นะ บอร์ด micro:bit แล้วก็จะมีสาย USB มี ไฟสัญญาณนะครับไฟสัญญาณแล้วก็มีสายไฟต่อเชื่อมนะครับ สำหรับผมแล้วผมมองที่ตัวเด็กครับ ตัวเด็กควรที่จะได้รับการศึกษาที่อย่างมีคุณภาพแล้วก็ทันสมัยการที่เด็กได้เข้าถึงทุกคนนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆครับเพราะว่าเด็กจะได้เรียนรู้เป็นคนต่อคนครับ แล้วก็จะได้ฝึกทักษะ ไปในตัวเลยเพราะว่าถ้าหลายคนต่อหนึ่งเครื่องเนี่ยบางครั้ง เด็กที่ไม่ได้ลงมือทำเองเนี่ยอาจจะ ได้แค่มองแล้วก็ จะไม่ได้สัมผัสในส่วนนั้นครับเด็กก็จะเรียกร้องตลอดครับว่าครูครับผมขอเอาโน้ตบุ๊กมาศึกษาหาข้อมูลได้ไหมในวิชาอย่างเช่นวิชาสังคมอย่างเงี้ยครับก็จะ เด็กก็จะขอว่า search ในเกี่ยวกับ Google Map อะไรอย่างเงี้ยไหมใน ประเทศ หรือว่าจังหวัดแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยครับเด็กก็จะ สนใจที่อยากจะเอาโน้ตบุ๊กมาค้นหาข้อมูลครับผม
ก็บ่อยอยู่ครับ ตอนม.1 ก็ใช้บ่อยอยู่ครับ 2-3 ชั่วโมงครับ ก็ชอบอยู่ครับชอบทำโปรแกรมที่ครูโอ๊คสอนนะครับทำให้เราได้คิดแล้วก็ ฝึกทักษะตัวเองครับในการใช้คอมพิวเตอร์ครับ ปกติเราอ่านหนังสือครับ จะรู้ไม่เท่าถึงครับ แต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก มันจะเข้าถึงมากกว่าครับ
มีประโยชน์คือ เสริมสร้างความรู้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นวิทย์ครับสืบค้นในเรื่องเกี่ยวกับร่างกายบ้าง ครับอวัยวะต่างๆครับ
เพราะความรู้บนโลกนั้นกว้างมากและเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับการที่เด็กๆจะเรียนรู้จากหนังสือหรือครูคงไม่พอสำหรับการศึกษาในยุคศตวรรษที่ 21 ดังนั้นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาจึงนับว่าเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมโลกการเรียนรู้ของเด็กไทยให้กว้างมากขึ้นทำให้พวกเขาได้เข้าถึงโอกาสและพัฒนาตนเองครับ
ตอนที่เรายังไม่ได้โน้ตบุ๊กนะก็ เรา อ่านให้ฟังเนาะน้องยังอ่านหนังสือไม่ได้ก็จะอ่านให้ฟังเขาก็ไม่ได้สนใจแต่พอมีโน้ตบุ๊กเข้ามาแล้วให้เขาเปิดคลิปใน YouTube ดู เขาก็บอกว่าคุณครูผมอยากเล่านิทานก็มาฝึก เริ่มตั้งแต่การออกเสียงแล้วก็จำแบบจำเป็นวรรค ให้น้องจำเป็นวรรคค่ะแล้วก็ฝึกให้ออกเสียงเรียนเสียงเสียงต่ำเสียงสูงอย่างเช่นเสียงของช้างต้องเป็นเสียงใหญ่แบบนี้ต้องฝึกเขาออกเสียงฝึกท่าทางนะคะก็คือจะใช้แบบฝึกซ้ำย้ำทวนฝึกบ่อยๆให้น้องเขาจนเกิดความจำแล้วก็ทำได้ค่ะอย่างน้องอิมเนี่ยน้องอิมนี่ก็คือสามารถจำได้เร็วแต่ว่าสมาธิน้องจะไม่ค่อยดีช่วงเวลาช่วงความสนใจน้องจะสั้นแบบนี้ก็ต้องเอามาฝึกท่อนนึงอ้าวไปรีแลกซ์แล้วค่อยมาใหม่
ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีราชสีห์ตัวหนึ่ง มันครองป่าใหญ่ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าว้าฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของทางโรงเรียนมาก การที่เขาไปฝึกจากโน้ตบุ๊กเขาดูจาก YouTube เขาฝึกทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็ท่องเขาก็ออกท่าทางออกสเต็ปของเขาไปปรากฏว่าเราพาไปแข่งได้เหรียญทองอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
เจ้ามดตอบกับเจ้าช้างว่า อย่ามาดูถูกข้านะ ถึงข้าจะตัวเล็กนิดเดียวข้าจะสู้เจ้าได้เหมือนกัน เจ้าช้างได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธจึงเอางวงไปฟาดที่หนังมดแดง
แล้วก็มีเด็กอีกส่วนหนึ่งที่เขาไปศึกษาจากโน้ตบุ๊กมาแล้วก็ ฝึกร้องเพลงประสานเสียงอันนี้ก็ได้เหรียญทองระดับประเทศ ฝึกจากโน้ตบุ๊กคุณครูก็คุมคุณครูก็สอนแล้วที่สำคัญคือใช้ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์อันนี้ก็ได้เหรียญทองระดับประเทศเหมือนกัน ก็ศึกษาจาก Google นะคะก็ search หาข้อมูลแล้วก็เอาไปทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์อันนี้ก็เหรียญทองระดับประเทศอันนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเราถือว่าโน้ตบุ๊ก 29 เครื่องของเราเนี่ยงบประมาณ 500,000 เนี่ยเกิดประโยชน์มากที่สุดมากมากจนเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นตัวเด็ก เด็กมีความกระตือรือร้นในการเรียนมีความสนใจตั้งใจ
สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีโน้ตบุ๊กนะคะคิดว่าภาระงานของครูจะหนัก 1. ต้องเตรียมการสอน 2. ต้องเรียนแหล่งเรียนรู้ให้แก่เด็กซึ่งแหล่งเรียนรู้ที่จะเตรียมให้เด็กมันต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพอย่างเช่นการทำใบงาน ก็แล้วก็ความหลากหลายของกิจกรรมก็ต้องมีเยอะค่ะภาระงานของครูก็จะเพิ่มขึ้น 2. การที่ครูมีภาระงานเพิ่มขึ้นนอกจากงานประจำและงานพิเศษการเตรียมการสอนที่มาก ก็อาจจะส่งผลให้เด็ก เกิดการเรียนรู้ได้ไม่มากเท่าที่ควรเด็กนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีโน้ตบุ๊ก บางครั้งพี่คิดว่านะเขาอาจจะเบื่อการเรียนโดยเฉพาะวิชาหลัก <laughs> อย่างวิชาคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ สังคมแบบนี้ค่ะเพราะว่ามีครู นะคะมีสื่อการสอนก็อาจจะเป็นสื่อเขาเรียกว่าสื่อแห้งเนาะสื่อแห้งสื่อที่เป็นกระดาษสื่อที่เป็น ไม่เร้าความสนใจเขานะคะ กิจกรรมการเรียนการสอนอาจจะเป็นไปแบบ เด็กก็เรียนอย่าง ไม่สนุกสนานแบบนี้ค่ะ
น้องพบเป็นจุดเริ่มต้นของการได้มาซึ่งงบประมาณเขามีความกระตือรือร้นเขาอยากเรียนถึงเวลาครูชั่วโมงคมแล้ววิ่งไปก่อนเลย จะอยากให้เห็นแววตาเด็กตอนที่เขานั่งเรียนเขามีความสุขกับการเรียนนะคะเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยคือที่บ้านไม่มี ก็คือถึงชั่วโมงคอม วิ่งไปก่อนละรอละครูยังไปไม่ถึงเต็มห้องละ ประมาณนี้ค่ะ
ดีใจที่นี่คือผลงานของผมที่ผมได้ทำก็50-50ครับก็กลัวว่าผมทำไม่ดีครับ กลัวทำผลงานมาไม่สมบูรณ์ ปลื้มครับที่ทำให้น้อง ได้ใช้และเสริมสร้างความรู้ครับอยากจะขอบคุณบริษัททรูเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้ผมและโรงเรียนน้องๆได้ใช้โน้ตบุ๊ก ถ้าไม่มีบริษัททรูก็ไม่มีวันนี้ครับ ไม่มีโน้ตบุ๊กด้วย ขอบคุณครับ
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
C น้องๆคลิกที่ปุ่มอักษรตัวที่ 4 D น้องๆคลิกที่ปุ่มอักษรตัวที่ 5 E F
แต่ตั้งแต่มีโน้ตบุ๊กมีเจ้าหน้าที่ ICT Talent มามีโปรแกรมต่างๆเราก็สามารถบริหารจัดการจนเกิดประโยชน์จนเห็นผลชัดเจนมีการเปลี่ยนแปลงภายในเวลาไม่ถึง6 เดือนของเราเป็นเด็กด้อยโอกาสเป็นเด็กขยายโอกาสเราพยายามสร้างโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้ทางด้านวิชาการดนตรีกีฬาอาชีพ พวกนี้ก็ใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงอันนี้ก็ถือว่า ใช้ประโยชน์มากที่สุดได้เกิดคุ้มค่ามากที่สุดในเรื่องของ โน้ตบุ๊ก 29 เครื่องจากมูลนิธิ Connect ED อะค่ะแล้วก็ขยายผลสู่ชุมชนด้วยนะคะ ตอนนี้มีผู้ใหญ่บ้าน อดีตผู้ใหญ่บ้านคนเก่าเขาจะมีโคกหนองนาโมเดลเขาก็มาขอใช้โน้ตบุ๊กมาสืบค้นข้อมูลเพื่อเอาไป ขยายผลให้กับชุมชนของเขาแล้วก็เขาเข้ามาศึกษามาประสานงานในเรื่องของสมาร์ทฟาร์มแล้วก็ทางโรงเรียนก็ออกไปศึกษาดูงานที่ของเขาด้วยผสมผสานกันแล้วเขาก็ขยายผลไปที่ชุมชนเขาบอกว่าถ้าสามารถ จะอยากได้ความรู้อะไรก็มาขอยืมใช้โน้ตบุ๊กจากโรงเรียนได้
ก็มีนำนักเรียนไปศึกษานะคะเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะคะจะเป็น ภูมิปัญญานะคะของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านนะคะก็มีไป แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเรื่องของสมาร์ทฟาร์มนะคะที่ของชุมชนจะทำอยู่นะคะแล้วก็นักเรียนก็ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการค้นหาข้อมูลนะคะแล้วก็ ปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่บ้านหนูว่าแบบนี้ก็ดีนะคะผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้นักเรียนเนี่ยได้กระบวนการการเรียนรู้ที่นอกห้องเรียนได้อย่างดีเลยค่ะ ก็จริงๆแล้วหนูมองเห็นโอกาสในการพัฒนาโรงเรียน เพราะว่าจากที่สมัยเราเรียนเราก็จริงๆเราก็หนีไม่พ้นของการเหลื่อมล้ำของการเรียนรู้นะคะ เด็กเนี่ย ขาดโอกาสการเรียนรู้การเข้าถึงสื่ออุปกรณ์ต่างๆเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆอะค่ะที่ไปขับเคลื่อนนะคะการศึกษาไทยให้ ก้าวหน้าแล้วก็มีความยั่งยืนเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ค่ะตัวหนูเองถ้ามาอยู่ในจุดนี้หนูใฝ่ฝันว่า โรงเรียนที่หนูอยู่ จะเป็นที่รู้จักด้านการจากการเรียนการสอนในการใช้สื่อที่ดีแล้วเด็กที่จบไปจากที่นี่จะมีประสิทธิภาพ ค่ะด้านการเรียนรู้แม้กระทั่งเรื่องของ การใช้ชีวิตการใช้ทักษะการเรียนรู้วิชาต่างๆด้วยแล้วก็แม้กระทั่งการใช้สื่อการใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ทันโลกทันเรียนรู้ทุกอย่างการที่เด็กได้สัมผัสอุปกรณ์และสื่อ เด็กเขาจะมีความฝัน เขาจะวาดฝันไว้เลยว่าที่จริงอ่ะจากที่หนูเคยอยากเป็นแม่บ้าน <laughs> อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นหมอหนูก็มีความฝันไปอย่างอื่นค่ะหนูอยากไปเรียนต่างประเทศหนูอยากมีอาชีพเชฟ ที่พูดภาษาอังกฤษได้เขาก็จะชอบดูของเขาเขาเหมือนจุดเนี้ยเป็นจุดเปล่งประกายให้กับเด็ก ว่าเขาสามารถฝันได้และเขาก็ไปได้จริงๆก็คือมอบโอกาสตรงนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่ผลักดันให้เด็กมีความคิดมีจินตนาการแล้วก็นำไปสู่การเรียนรู้ที่ดีขึ้นค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect ED นะคะที่ได้ ระดมทุนทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคีเครือข่ายต่างๆได้งบประมาณให้โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย 500,000 บาทนะคะก็ได้ซื้อโน้ตบุ๊กจำนวน 29 เครื่อง หลังจากที่ได้โน้ตบุ๊กมาก็มีการประชุมปรึกษาหารือวางแผนการใช้งานก็เบื้องต้นหลังจากที่ผอ.มาอยู่โรงเรียนนี้นะคะ ก็มาดูว่าเรามีต้นทุนอะไรบ้างหนึ่งมีโน้ตบุ๊ก 29 เครื่องเราว้าวเลยเรามาจากโรงเรียนขนาดเล็กไม่เคยมีโน้ตบุ๊กแค่เครื่อง2เครื่องเราโอ้29 เครื่องทำอะไรดีเรามีมูลนิธิ Connect ED มี ICT Talent มีครูคอมพิวเตอร์แล้วก็มีครูที่ ทั้งวัยเด็ก วัยบรรจุใหม่แล้วก็วัยใกล้เกษียณแล้วก็มีทั้งเด็ก พิเศษเด็กปกติก็นั่งวางแผนแล้วว่าจะทำยังไงถึงจะให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้โน้ตบุ๊ก ใช้ งบประมาณทั้งหลายเหล่านี้ที่ท่านให้มาไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆจะใช้ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดพยายามจะขยายผลกับโรงเรียนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงที่เขาสนใจ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างของเด็กๆในโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยที่ได้รับโอกาสจากโครงการการระดมทุนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเพื่อการศึกษาของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connext ED ที่ทำให้พวกเขาได้เข้าถึงแหล่งการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง สามารถพัฒนาศักยภาพของตนจนได้รับรางวัลมากมายทำให้เกิดแรงบันดาลใจต่อยอดอาชีพในอนาคต ซึ่งมันคงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเราทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาให้กับเด็กไทยได้มีโอกาสเช่นนี้ เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันทางการศึกษาโดยเฉพาะด้านดิจิทัล และนี่คือเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ